นับวันโลกของเราก็เริ่มที่จะมีเงื่อนไขมากขึ้นนะครับ หลายคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยยิ่งโลกอยู่ยากนี่เราจะเลี้ยงลูกวัยรุ่นยังไงดี ยิ่งโลกไม่ได้เหมือนยุคสมัยของพวกเราเนี่ยนะ เราจะมีวิธีการอยู่กับลูกวัยรุ่น หรือเราจะเลี้ยงพวกเขาให้พร้อมเผชิญกับในวันข้างหน้ายังไงดี วันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะมาแบ่งปันนะครับ องค์ประกอบปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่เราน่าจะเอาไปใช้กันได้ในกรณีที่เราต้องการจะเลี้ยงลูกวัยรุ่นให้อยู่บนโลกนี้ได้อย่างง่าย ๆ นะครับ ปัจจุบันแน่นอนนะว่าโลกเรามันเปลี่ยนไปเยอะมากๆ มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ยุคนี้มีแต่ยุคเราไม่มีนะครับ บางองค์ความรู้บางประสบการณ์ บางสิ่งบางอย่าง เราใช้ได้ดีเมื่อในอดีตนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่สามารถใช้ได้ในยุคปัจจุบันสักเท่าไหร่เนาะสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีแฟนเพจโค้ชกบที่ปรึกษาด้านวัยรุ่นและครอบครัวนะครับ คนที่ดูในไลฟ์สดนะครับ พิมพ์ทักทายกันมานิดนึงนะครับ เป็นยังไงบ้างสภาพอากาศตอนนี้ผมไลฟ์อยู่ท่ามกลางฝนตกนะครับ ของภาคเหนืออากาศดีมากนะครับ มาอยู่ที่เชียงใหม่เป็นช่วงเวลาของการพักผ่อนนะครับ เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่สภาพอากาศเริ่มเป็นหน้าฝนแบบเต็มตัวแล้วนะครับ ช่วงเช้าๆก็มีหมอกเหมือนเรากับเป็นหน้าหนาวไปด้วยเลยนะครับ ใครที่อยู่ที่พักที่มีวิวเขาอย่างนี้นะฮะก็จะเห็นหมอกเห็นวิวเขาที่สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สวัสดีคนที่ฟังอยู่ในคอร์สออนไลน์พิชิตใจลูกวัยรุ่นด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เวลาเลี้ยงลูกวัยรุ่นรู้สึกว่าโลกมันเปลี่ยนไปไหมครับ หลายคนเมื่อเช้านี้เนาะผมโพสต์ข้อความข้อความหนึ่งไปนะ ผมบอกว่ายิ่งโลกข้างนอกอันตราย ยิ่งโลกอยู่ยากมากแค่ไหนนะ เราเองที่เป็นพ่อแม่เนี่ย เราต้องมีวิธีการเลี้ยงลูกที่ให้มันเข้ากับความยากของยุคสมัย เข้ากับยุคสมัยบางอย่างได้มากขึ้นนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์กันว่า <laughs> เราจะเลี้ยงลูกยังไงดีเนาะในวันที่เรารู้สึกว่าหูโลกนี้มันมันเริ่มมันเริ่มอยู่ยากแล้วนะ มีใครรู้สึกว่าโลกอยู่ยากไหมมีใครเริ่มรู้สึกว่าโอ้มันไม่ได้อยู่ง่ายเหมือนสมัยเราป่ะผมคนหนึ่งนะที่รู้สึกได้เลยว่าถ้าให้ผมมาเกิดเป็นเด็กวัยรุ่นในยุคสมัยนี้นะผมว่าผมก็เอาตัวไม่รอดผมว่าผมก็คงจะเจอปัญหาผมองอาจจะติดเกมนะครับทั้งๆที่อดีตผมก็ติดเกมนะแต่ถ้าเกิดในยุคนี้จริงๆเนี่ยผมว่า ผมอาจจะมีความสามารถไม่เพียงพอที่จะเติบโตขึ้น ได้เท่ากับเด็กๆวัยรุ่นหลายๆคนที่ผมเห็นนะครับ อันนี้ต้องชื่นชมคุณพ่อคุณแม่หลายท่านมากเพราะว่า แม้ว่าจะอยู่ในยุคสมัยปัจจุบันที่เราเองก็รู้สึกว่าเออ บางคนนะลูกบางคนเกิดมาเนี่ย แตกต่างจากเรามากนะฮะเราเป็น ไทยที่แบบว่าอยู่อยู่ง่ายกินง่ายลูกดันโตมา เป็นสไตล์ที่แบบว่าเลือกกินสรรหาการกินอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็เลี้ยงลูกได้ยอดเยี่ยมมากๆผมก็ถามตัวเองนะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาจากการอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หลายๆครอบครัวเป็นที่ปรึกษาเป็น mentor ให้พวกเขาเนี่ย เราจะทำอย่างไร ถ้าจะต้อง เลี้ยงเด็กคนหนึ่งเลี้ยงวัยรุ่นคนหนึ่ง ให้ สามารถที่จะ อยู่ได้ในโลกที่มันอาจจะแตกต่างจากในยุคปัจจุบันหรือในยุคอดีตข้อแรก ข้อแรกฟังดีๆนะ หัวข้อวันนี้เนาะ ก้มลงไปดูหัวข้อเคล็ดลับเลี้ยงลูกวัยรุ่น ในวันที่โลกอยู่ยาก ข้อที่หนึ่งคุณจำไว้เลย คุณจะต้อง ไม่คิดว่าโลกนี้อยู่ยาก คุณจะต้องไม่คิดว่าโลกนี้อยู่ยาก คุณต้องรู้สึกว่าโลกนี้มันง่าย คุณใครมาฟังตั้งแต่ตอนเริ่มแรกคุณจะรู้ว่าลึกๆผมเห็นด้วยว่าโลกนี้มันมีความยากมันมีรายละเอียดมันมีเงื่อนไขมันมีความแตกต่างในยุคสมัยที่เราเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ง่ายเหมือนกันนะที่ถ้าเกิดมาในยุคนี้แล้วสามารถอยู่อยู่รอดแล้วอยู่อยู่ได้อยู่รุ่งอยู่แล้วประสบความสำเร็จ แต่คุณรู้ไหม ถ้าเราจะเลี้ยงลูกให้รอดในยุคสมัยแบบนี้ สิ่งสำคัญมากเราต้องไม่รู้สึกว่า โลกนี้มันยาก ยิ่งเราคิดว่าโลกนี้มันยาก ยิ่งเรารู้สึก ว่าโอ้โหโลกมันอันตรายภายนอกมันแสนโหดร้าย คุณจะนำพาลูกของคุณให้ไปเจอแต่สิ่งเหล่านั้น คุณจะนำพาลูกของคุณให้มีทัศนคติแบบนั้น สำคัญง่ายๆเราเองจะต้องเป็นพ่อแม่ที่ มีทัศนคติว่าโลกนี้มันสวยงาม เรื่องนี้ต้องบอกว่าผมฝึกมา นานมากๆนะครับกว่าจะ กว่าจะเชื่อกว่าจะอินจริงๆว่าเฮ้ยโลกใบนี้มันสวยงามโลกใบนี้มันยุติธรรมโลกใบนี้มันมันน่าอยู่ คุณมีทัศนคติต่อโลกใบนี้ยังไง คุณมีทัศนคติ ต่อสังคมแบบไหน คุณมีความคิดความรู้สึก ต่อ ต่อจักรวาลเนี่ย ต่อโลกใบเนี้ย เราเรียกว่าอะไรดีอะเราจะเรียกจักรวาลก็ได้เราจะเรียกว่าโลกใบเนี้ยผมชอบเรียกมากว่าโลกใบเนี้ยคุณมีความรู้สึกคุณมีทัศนคติ ต่อโลกใบนี้ยังไง นั่นแหละเป็นตัวที่ทำให้ลูกคุณ ที่อยู่ รอด อยู่ง่ายหรืออยู่ยาก ในวันข้างหน้า เริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนถ้าคุณอยากจะเลี้ยงลูกวัยรุ่นให้เขาสามารถอยู่ในโลกที่มัน อันตรายโลกที่แสนโหดร้ายโลกที่มันอยู่ยากคุณจะต้องเป็นคนที่มีทัศนคติว่าโลกใบนี้มันน่าอยู่ ผมถามทุกคนได้ไหมอ่ะ ทุกคนที่ฟังไลฟ์สดผมไม่ว่าจะฟังอยู่ตอนนี้หรือฟังย้อนหลัง ทุกคนพิมพ์มาได้ไหม ลองถามใจตัวเองคิดว่า โลกนี้น่าอยู่ไหม ผมถามทุกคนสั้นๆโลกนี้น่าอยู่ไหมคนที่ฟังอยู่ในไลฟ์สด คนที่ฟังอยู่ในคอร์สออนไลน์พิชิตใจลูกวัยรุ่นนะครับ ใครรู้สึกว่าโลกนี้น่าอยู่ให้กดหัวใจ ใครรู้สึกว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่ให้กดร้องไห้กดสติกเกอร์ร้องไห้มา ใครรู้สึกว่าโลกใบนี้มัน มันสวยงาม ลองพิมพ์มาดู เนี่ยแม่จ๋าบอกว่าคติประจำใจโลกน่าอยู่เพราะกูน่ารัก <laughs> จริงๆมันดูเป็นคำสติกเกอร์ที่มันดูเป็นมันดูเป็น motto ที่สนุกสนาน น่าขบขันมากๆแต่ว่า มันแฝงไว้ซึ่งความจริงของมันเลยนะ โลกจะน่าอยู่หรือไม่น่าอยู่ขึ้นอยู่กับ ทัศนคติ ของตัวเราเอง เพราะเราอย่าลืมนะว่าเราเป็นส่วนประกอบหนึ่งของโลกใบนี้ถูกปะ เราเป็นส่วนสำคัญของโลกใบนี้นะ เราเป็นส่วนที่ เราเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่บนโลกอะ ดังนั้นถ้าโลกจะน่าอยู่ ถ้าคุณคิดว่าโลกน่าอยู่ ก็เพราะคุณเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้มันน่าอยู่ ถ้าคุณคิดว่าโลกนี้โหดร้ายแปลว่าคุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้มันดูโหดร้าย คุณรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมโลกนี้ไม่โลกนี้อยู่ยากจังเลยก็แปลไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ คนบนโลกใบนี้หรือโลกใบนี้มันอยู่ยาก เราไม่ได้อยากให้ลูกเราอยู่บนโลก แบบยากๆถูกปะดังนั้นมีทัศนคติกับโลกใหม่ครับใครที่รู้สึกว่าอ่าอย่างเมื่อกี้นี้แม่ในกลุ่ม พิชิตใจลูกวัยรุ่นส่งสติกเกอร์กันมาเยอะมากนะสำคัญเลยในวันที่โลกอยู่ยากเราจะต้องมีทัศนคติ ที่รู้ว่า คุณต้องรู้โดยหัวใจของคุณเลยว่าโลกใบนี้มันน่าอยู่มันน่าอยู่แล้วผมกล้าพูดนะว่ามันน่าอยู่จริงๆมันน่าอยู่จริงๆนะครับถ้าเรารู้สึกรักโลกใบนี้สุดท้ายโลกจะรักเราอะถ้าเรารู้ใจดีกับโลกใบนี้โลกมันก็จะใจดีกับเราอะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าที่แบบเราเป็นคนเก่งโลกก็เลยใจดีกับเรามันอันนั้นมันมีส่วนประกอบ แต่มันผิวผือเผินไง ในส่วนของจิตใต้สำนึกจริงๆหรือในส่วนของความ รู้สึกลึกๆจริงๆอ่ะมันเริ่มต้นจากการที่เรามองโลกต่างหาก คุณลองนึกภาพพ่อแม่เป็นคนที่มีทัศนคติเชิงบวกเป็นคนมองโลกในแง่ดีเป็นคนที่ ชื่นชม แล้วก็ชื่นชอบกับการอยู่บนโลกใบนี้คุณคิดว่าเขาจะเลี้ยงลูกวัยรุ่น ให้เติบโตเป็นคนอย่างไรได้บ้าง ในวันที่โลกข้างหน้าอยู่ยาก ไม่รู้แหละโลกหน้าอยู่ยากอยู่ง่ายกว่านี้ไม่รู้แหละแต่ที่รู้คือสุดท้ายลูกเขาอยู่ได้ โลกอาจจะอยู่ยากแต่ลูกเขาอยู่ได้ อย่างนี้ดีกว่าไหม เนาะ โลกนี้น่าอยู่ค่ะโค้ชถ้าเรารู้ว่าเราอยู่เพื่ออะไรอ่าเนี่ย สำคัญมากเลยเรื่องของการหาความหมาย การหาความหมายของตัวเองเจอกับการหาเป้าหมายเจอคนละอย่างกันเลยนะการหาเป้าหมายเจอเนี่ยมันดูเป็นอะไรที่ดูสูงแล้วเนาะแต่สูงกว่าการหาเป้าหมายหรือการอยู่อย่างมีเป้าหมายคือการอยู่อย่างมีความหมาย ถ้าใครรู้ว่าตนเองอยู่เพื่ออะไร แล้วก็มีความหมายอะไรเนี่ยผมบอกได้เลยว่า โลกใบนี้อยู่ง่าย โลกใบนี้อยู่ง่ายนี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ลูกเรารู้สึกว่าโลกมันอยู่ได้นะครับ อย่าไปสอนให้ลูกใจร้ายกับโลกเลยเพราะสุดท้ายแล้ว ลูกคุณจะต้องเจอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเจอทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีอยู่แล้วนะครับ โลกสวยด้วยมือเราอ่าสำคัญมากๆด้วยนอกจากมือเราแล้วโลกยังสวยด้วยใจของเราด้วยนะครับ ถ้าใจเรารู้สึกว่าโลกมันสวย เรา เราเราจะเลี้ยงลูกอย่างอย่างสวยสดงดงาม เออ เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งในชีวิตคุณสังเกตไหมเราชอบ เอาเขาเรียกว่าอะไรนะเราชอบ เราชอบเอาคำว่าโลกสวยอะมาเป็นคำต่อว่ากัน มาเป็นคำ เชิง ดูถูกเชิง ประชดประชันนะนะว่าเออโลกสวยทำตัวโลกสวยจริงๆแล้วอะโลกสวยมันเป็นคำที่ดีมากนะครับเพราะว่าสุดท้ายโลกมันจะเป็นยังไงถ้าคุณมองมองว่าโลกสวยคุณก็จะอยู่ในโลกที่สวยงามอะดังนั้นอะ ใครจะว่าเรายังไงก็ได้ว่าเราเลี้ยงลูกแบบโลกสวยหรือเปล่า เอ้าจริงๆมันควรเป็นคำชมนะครับ เพราะสุดท้ายท้ายสุดของชีวิตมนุษย์พ่อแม่อย่างเราอะเราอยากให้ลูกอยู่บนพื้นที่ที่สวยงามไม่ใช่เหรอฮะดังนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลเลยครับว่า ว่า ลูกจะโลกสวยเราจะโลกสวยเพราะสุดท้าย โลก โลกที่ลูกคุณจะอยู่ มันคือโลกใบเดียวกับที่เขารู้สึก ฟังดีๆโลกที่คุณที่ลูกคุณจะอยู่ในอนาคตอ่ะมันคือโลกใบเดียวกับที่เขารู้สึกและสัมผัสได้ โลกมันเป็นโลกใบเดียวนะ แต่ทำไมความรู้สึกที่มีต่อโลกมันแตกต่างกัน ทำไมคนอยู่ในโลกใบเดียวกันแท้ๆเจอเหตุการณ์เดียวกันแท้ๆอีกคนมีความสุขอีกคนมีความทุกข์อีกคนปล่อยวางได้อีกคนจมทุกข์ เออทำไม ทำไม อาจจะเป็นไปได้ว่า เขาเลือกโลกด้วยความรู้สึกและทัศนคติของตัวเอง เรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับสำคัญมากวันนี้ก็เลยมาไลฟ์กันสั้นๆแบบนี้นะครับว่าเออเรามีเคล็ดลับนะจริงๆอันนี้ผมผมผมเกิดจากคนที่มีทัศนคติแง่ลบนี่ผมเข้าใจดีเลยว่าการที่เราจะอยู่บนโลกเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าโลกมันยาก เลี้ยงยากโลกมันอันตรายภายนอกมันโหดร้าย ผมเคยเป็นคนแบบนั้นนะแล้วกว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้เนี่ยยากมากๆเลย นะครับ เนาะดังนั้นวันนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับเริ่มต้นจากการที่สำรวจโลกภายในของเราก่อนโลกภายในของเราเป็นยังไงโลกภายนอกมันจะเป็นแบบนั้นโลกภายในเรามองโลกว่าเป็นยังไงโลกภายนอกจะส่งสิ่งนั้นมาหาเราเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ